ก็ต้องของกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเดจาวู ja นะครับผมอยู่กับช่องเดจาวูเหมือนเดิมน,นะฮะผมวันนี้เราจะมาโซโล่กันนะฮะอยู่แค่ผมคนเดียววันนีน้องมาเล่นจีเดอยู่ครับเราจะเล่นโหมดเนียนก็พอ Match found. What will they cry for? Once they know they going to they they're die หมดนี้จะไม่มีซื้อปืนซื้อของนะครับผมใช้ได้แค่ปืนที่เขาให้มานะฮะ Mm hmm. d อู๋นี้อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับผมไม่มีเพื่อนคุย We'll cover! Who trained you? Enemy down. One enemy remaining. here last round before the switch oh. <laughs> they think we wouldn't fight back dead wrong will be their nightmare The hunt begins Let's switching sides, match point. Reload, gan lư. Oh, games last, high level last, last, ้ตายหมดแล้วทีมนั้นสงสัยต้อง,ตงแถมแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเหี้ยไม่น่าพูดเล่นเลยกูแตกไปเลยไหมล่ะดูท้ายมือสไพร์คเพลนต์ดิมือก็ไม่รู้อีกน้อกูโดนย,ยิงจากไหนเนี่ย <c oughs> เอาอาวะอีกคนนึงอยู่ไหนเอา้าอีกคนนึงอยู่เอจ้า

ต่อยจากเกมหนึ่งนะครับผมแจนติเมตไรเราไม่มีเวลาใ,ใช้มากกว่ามึงเลขหมื่นกว่า มีคนเล่นหมอไปแล้วเหรอกล่าวว่าจะเล่นหมออีกซึ่งไหนซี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 กำลังพิมพ์เลย Can keep up? Who am I kidding? You know you can't keep up. Blocking sight. Just watch out for Oh.

Over. we need eyes what are you start right, here. Are. right here <laughs> uh, shut that phoenix up <laughs> The month begins 30 seconds left. Last player standing. Up. Headshot. One enemy remaining. Three. 10 seconds left. Hey. Hello. I'm <laughs> Last round in the half. Oh, we we our elders. Hello. reloading. <laughs> Hello. i us Hello. I'm Hello. Hello. エンディアン。 เอาวะพิ่งฆ่าได้ตัวแรกด้วยมั้งไงเกเป็นพกที่สุด ได้ อเอ้ยทำไมกดคลิกไม่ย้ำวะมือ30 seconds left ยุงลังนะครับเฮ้ยใช่วะ น่าแลกดุ้นหัวนะ thứ 2 Match point Pay attention I learned something โอ้ี่สถานะหาอะไรเนี่ย I know exactly where he จจ G G ไอเมื่อกี้คนไทยใช่ไหมเอาละครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่าน,นี้นะครับผมเอาไว้ มาสนุกกันคลิปหน้านะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม <c oughs>